นี่ครับเพื่อนๆครับ นี่คือปลาธรรมชาตินะครับ เนี่ย ปลาธรรมชาตินะไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับ เนี่ย ที่ท่านเห็นเนี่ย ครับ ไม่ได้เลี้ยงไว้นะเนี่ยผมให้ดู เนี่ยปลาธรรมชาติทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นเหมือนผมไหม เนี่ย โอ้โห เนี่ย มาออกันเต็มเลยครับเห็นไหม โอ้โหดูดิ มาใครต้องการที่ริมน้ำนะครับ ทางเข้าออกสะดวกติดถนนคอนกรีตนะครับ1งานกับอีก60กว่าตารางวานะครับ ติดคลองน้ำอย่างนี้เลยนะครับนะแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับนะเพื่อนบ้านแล้วก็มีไฟฟ้าอยู่หน้าที่เลย ติดถนนคอนกรีตนะอ้าว ของดีราคาถูกนะครับ ช้าหมดอดนะครับ บอกเลยว่าหากินหาอยู่ง่ายมากครับอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีเขตเทศบาลด้วยอ่ะ อีกทีหนึ่งพี่น้อง โอ้โห เห็นแล้วชอบเลยอ่ะ เนี่ยติดถนนคอนกรีตอย่างเงี้ยดูดิ แล้วติดคลองอย่างนั้นข้างหลังด้วย